สวัสดียามเช้า สวัสดีเช้าวันที่ สิบสาม เดือนหก หกแปด มาเล่นลูกกลิ้งคือเก่าพี่น้อง ออกกำลังกายสวนรมณีนาถ <coughs> ออกกำลังกายสวนรมณีนาถ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด โอ้ย <coughs> ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม เฮ้ย อืม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด โอ้ย หกเก้า เจ็ดสิบโอ้ย โอ้ยเมื่อยพี่น้องเมื่อย เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบโอ้ย โอ้ย จักแมงอีหยัง โอ้ย เมื่อย เมื่อยพี่น้องเมื่อย เป็นลูกกิ้งหลายเข้าค่อยได้หมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบกากะหลายหลายพี่น้อง ยี่สิบเอ็ดห้องอยู่กากาย ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด ค้างไว้จักคราว ห้องอยู่กากาอยู่ สามแปด โอ้ย เมื่อยอยู่เด้อพี่น้อง อย่าว่าบ่เมื่อย ตื่นเช้าซุมื้อพี่น้อง ตีสามตีสี่ สามเก้า สี่สิบ ตื่นมาก็จักสิเฮ็ดหยังเนาะ มื้อวานบ่ได้มา คร้าน <laughs> วานขี้คร้าน ก็เลยนอน อั่น เล่นมือถืออยู่ห้อง ทำขอกทำคลิป ตัดต่อคลิปไปตามประสาข้อยเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณซุผู้ซุคนนั่นล่ะที่มาเบิ่ง ทั้งคนคอมเมนต์แล้วก็คนบ่คอมเมนต์เนาะ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่า ออกกำลังกายเพื่อเจ้าของนี่ล่ะพี่น้อง หุ่นสิได้ดีนำ สุขภาพก็สิได้แข็งแรง ผลพลอยได้ก็คือได้กล้าม กล้ามท้องก็มีพี่น้อง อาจสิบ่ใหญ่แต่ว่ามันก็มีนั่นนะ <laughs> อ่า คลิปนี้ก็พอแค่นี้ล่ะครับพี่น้อง แล้วพ้อกันใหม่ในมื้อหน้า สวัสดีครับ